เอาแล้วครับผมเพื่อนๆนี่ นี่ น้ำตื้นๆครับผมนี่ครับ เบ็ดทอดก็เป็นจังซี่ อุ้ยอยู่บนเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้โหอยู่ครับ โอ้มาแล้วครับผมนี่ อยู่อยู่อยู่ อยู่อยู่อยู่นี่ ตัวไล่ๆกันเลยครับผม ปลาตัวนี้ <laughs> เอาครับพี่น้องเอามาจับเขียดกันนะครับ หาเงี้ยไปใส่เบ็ดครับผมเพราะเบ็ดถ้าไปเสียบไปแล้ว รอเหยื่ออย่างเดียวครับผม เดี๋ยวมา ได้มาหน่อยนึงนะครับผมนี่ เห็นไหมเพื่อน จักยี่สิบกว่าตัวแล้วครับผมเนาะ น่าจะพ่อใส่ครับผมเป็นสุดกันหน้านี่เนาะ แต่แม่งกี่หลอดกี่ลีไว้ไอ้เคยอย่างแม่งกี่ซ่อนไว้จักสิเข่าบ่ครับเนาะ ครับ เกียดบกโอ้เจอแล้วครับ นี่เรียบร้อยครับผม ขึ้นมาแล้ว หายากนะครับผมเขียดช่วงนี้นะครับ บางคนก็ เอฟ ซี บางคนก็ว่าจับเขียดจักกิโลเนี่ยหนู ช่วงนี้มันยังจับบ่ได้นะครับเด้อ โอ้โหจับยากมากเลย จะเสียไปใส่ยังไงยากครับผม นี่ เพิ่นตีตีหน้าวานเข่าใหม่ๆครับ คือว่าเขียดสิหลายก็บ่มีครับผมเพราะว่ามันเป็นช่วงแบบว่า ฝนลงแล้วมันกระจายนะครับผมว่า ดินมันชุ่มไปทั่วครับผมมันว่าเป็นเหมือนขึ้นหน้าแล้งว่า ย่ำไหลเข้าน้ำเข้าหน้าเห็นมันก็ดิมาอยู่เหมือนเนาะ นี่ครับ เราจับกระปูมาได้สามตัวครับ เมื่อนี้ห้ามื้อน่ะจะได้ไป ใส่เบ็ดครับ ผ่านวัดนะครับเนาะ ผ่านวัดจบภารกิจ สำหรับอาทิตย์นี้นะครับเนาะ <laughs> บ่มันจบภารกิจทั้งหมดนะจบอาทิตย์นี้อาทิตย์เดียวนะครับผม เดี๋ยวเรารอดูกันก่อนครับว่าจะได้ไปไหมนะครับ ก็จะจับเขียดไว้ครับ แต่สักยี่สิบสามสิบตัวก็ดีนะครับ <laughs> โอ้ยโดดลงไปแล้วครับ เมื่อไหร่ซ้ำ เซเบิ้งรอบนึงครับนี่ น่าจะได้ครับสักสิบกว่าตัว นี่ นี่ เดี๋ยวเราจะไปเสียบก่อนเนาะ เดี๋ยวเราค่อยไปรอด้วยกันครับผมอ่ะแล้วจะจับเขียดไปครับนี่จะสุดขนาดแล้ว เอ้ยครับผมเพื่อนเขาก็ได้เวลามายามเบ็ดแล้วครับเนาะ หลังจากที่มาใส่เงี้ยตอนสองทุ่มนะครับผม หลังนี้ก็เป็นที่ครับผมเพื่อนๆนี่ครับ โอ้ย เป็นปลาอย่างน้อยนี่ ปลาไหลพ่อกินแบบนี้ครับผมนี่ หลุดไปครับครับผมนี่เนี่ย กัดเงี้ยขาดเครื่องเลยครับผมเอาเดี๋ยวขออนุญาต ไทยเงี้ยก็ได้พี่น้องนะ คือเป็นแนวนี้วะ เอาครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องตอนเที่ยงนะครับเนาะพามายามเบ็ดตอนเที่ยงครับผมนี่เฮ้ยเอาแล้วครับผมเพื่อนๆนี่ นี่ น้ำตื้นๆครับผมนี่ครับ นี่หลังที่สามเขาเลยเอาแล้วนี่ครับ ผมว่าแล้วนี่พี่น้องเบิ้ง <laughs> นี่ไม่ธรรมดาเด้อครับนี่ว่าใช่พันใบยามครับผมผมก็บ่ได้มายามเพราะว่ารถผมบ่ว่างเนาะเข้าไปส่งเด็กน้อยเรียนครับนี่ครับ นี่นี่ ไม่ธรรมดาครับผมนี่ครับ โอ้มันจะจอยนะครับผมปลาหัวตยาแม่เอ้ยหัวตยาลูกครับผมนี่ มันเป็นยาแม่นี่ครับ เรียบร้อยครับผมหนึ่งตัว แก้วนี่ผลงานของหมู่บ้านนะครับเด้อแล้วนั่นก็กินครับผม ดึงดึงดึงทั้งสามหลังเลยครับผม คือสิบยูเขาเนี่ยเดี๋ยวไปเบิ่งกันตรงนั้นจะอยู่ปะ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเก็บปลาครับผมนี่ แก้วแล้วอือหือสวรรค์บ้านนาครับผมนี่ครับ ใส่น้ำปลาเขาเหี่ยกันเลยครับผม เอาขออยากเก็บปลาครับเพื่อน พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมให้เบิ่งอย่างอย่างนึงครับ นี่ครับเบ็ดแตงผมมันจะออกตาสิครับผมเห็นป่ะพี่น้องนี่ มันจะออกตาเด้อแล้วก็ติดตรงนี้มันจะเหนียวมากครับผมเห็นป่ะ อยู่จนเที่ยงกับบรุษครับผมนี่คันติดตรงนี้นะ นี่คือ ประโยชน์ของเบ็ดแตงเฮาครับผมเนาะ บางคนอาจจะว่าแตงมันบ่ดี จังใดก็ต้องเข้าใจนะครับผม นี่ครับเขาต้องการให้มันติดแล้วปลามันอยู่ดีครับผมนี่เห็นป่ะครับ ลักษณะเบ็ดแตงมันจะเกี่ยวตาแถวจมูกมันนี่ครับแถวหูดังมันนี่ครับเทิงๆนี่ครับ นี่ครับผม สุดยอดครับผมไปต่อครับ เพื่อนๆแล้วนี่ก็หมูไปอยู่บ่เนาะนี่ นี่ครับ โอ้ยหลุดไปแล้วครับผมนี่ เข้ามาสวยโพดพี่น้องพุ่นนะ พันหญ้าเสยโอ้ เก็บปลาครับเอ้ยเก็บเบ็ดครับผมเก็บปลาไปนะเฮ้ยเนาะ นี่ครับบรรยากาศเมื่อวานตอนนี้มาเบิ่งเมื่อวานตอนแรกวันนี้มาเบิ่งตอนเที่ยงครับผมนี่ครับผม บรรยากาศสุดๆเลยตอนเที่ยง <laughs> เอาไปครับผมปุ่นเดี๋ยวไปเบิ่งกันน้องอีกน้องหนึง เล็กน้องหนึงสองน้องแล้วก็ในร่องร่องน้ำครับผมเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันครับ ครับผมไปต่อเฮา โอ้ยามเบ็ดยามเที่ยงพี่น้องอย่าหาเห็ดนะครับผม สิเป็นลมเลยครับแบบนี้ <laughs> เอ้า เพื่อนๆหลังนี้คือเป็นจังซี่ มันคือหมู่บ่เลยครับนี่ครับ เนี่ย เบ็ดเฮาคือเป็นจังซี่ โอ้ยอยู่บ่เนาะพี่น้องเอ้ย โอ้โหอยู่ครับ โอ้มาแล้วครับผมนี่ อยู่อยู่อยู่ อยู่อยู่อยู่นี่ ตัวไล่ๆกันเลยครับผม แม่งยามเบ็ดยามเที่ยงพี่น้องเอ้ย เอฟซีท่านครับ นี่ครับผม เดี๋ยว ขั้นเบ็ดมันของ นี่ครับ โอ้ปลางามปลาหน้าเลยครับผม ปลานาจิปาตาครับผมนี่นี่ครับ นี่เห็นปะเห็นปะพี่น้องกอตายเลยเห็นปะครับนี่ เพื่อนๆเห็นปะ ขันกอแถวนี้กอตานี่อยู่วัดคือมือครับนี่ครับ เห็นปะตามันได้ดูหนึ่งมาหน่อยหนึ่งเห็นปะนี่ นี่เห็นปะเกาะบกตาเห็นไหมเห็นปลายเบ็ดปะครับนี่พี่น้อง เห็นไหมครับนี่ นี่ครับคือ ผลของการ เบ็ดแต่งของเราครับนี่คืออานุภาพของเบ็ดแต่งนะครับผมนี่ ตัวทั้งสี่ครับผม ไว้ตัวเท่านี้ตัวเป็นโล่ครับผมไม่ต้องย่านครับผม เอาก็จะเก็บปลาครับผม เอาหลายใหญ่ห้าง วงนี่ห้าหลังเก็บมาละสองหลังเฝ้านะครับผมดิ้นรุดครับผม อันนี้ อันนี้เป็นผักอย่างน้อยพี่น้องเขาผักซี่น้ำเหรอครับนี่คือว่าไม่อย่างครับนี่ครับ นี่ครับผม อืมผักซี่น้ำบ่นี่ครับ นี่ครับกำลังแตกงอขึ้นมาใหม่ครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ นี่ครับ เขากำลังแตกหน่อขึ้นมาใหม่ครับนี่ เป็นตะกินแซ่บแต่พี่น้องว่า นี่ครับผม อืมเนาะ นี่ครับผมเขากำลังแตกหน่อขึ้นมาใหม่ นี่ครับ อืม เดี๋ยว เสียงปลาดิ่นมาครับเอาไปต่อครับผมพี่น้อง ขออนุญาตถ่ายผักนี่พี่น้องเบิ่งกันหน่อยครับ พี่น้องหลังนี่ครับผม โอ้ยคือเป็นสีเนาะ สงสัยจะถือลูกปลาคอแล้วครับผมนี่ถือแม่ปลาคอแล้วครับนี่ นี่ครับผม ลูกมันมาทุ่มครับนี่พี่น้องเห็นปะ เพื่อนนี่ครับลูกมันมา ลูกมันมาร่วมอยู่ครับนี่ ปลาดุกเข้าไปยังครับ ปลาคอครับผมแต่ว่าลูกมันมาวนอยู่นี่ครับผมเห็นปะเพื่อนๆเดี๋ยว เดี๋ยวให้เบิ่งนะครับเด้อชัดๆนี่ครับ น่าจะเป็นแม่ปลาช่อนนี่ครับเห็นปะ เพื่อนมองเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับลูกมันมารวมอยู่ครับ อันนี้เราจะไม่เอานะเราจะปล่อยมันครับเนาะเพื่อนๆนี่ครับเห็นไหมเพื่อนๆนี่ นะครับเนาะ สงสัยจะเป็นลูกแม่แม่แม่ปลาลูกคอกครับผม เอาผมขออนุญาตปล่อยนะครับตัวนี้นะเพื่อนๆ ให้มันไปเลี้ยงลูกมันนะครับเนาะ นี่ครับนี่ลูกมันรุมอยู่ครับ นี่ครับเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ มันรุมล้อมแม่มันอยู่นะครับเนาะนี่ นี่ครับ นี่ครับผมเห็นไหมลูกมัน นี่ ลูกมันมาล้อมแม่มันไว้ครับผมนี่ นี่ครับแม่มันอยู่นี่ครับผมนี่ ลูกไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับสองสามขีดนี่ครับ อืมนี่ครับ โอ้ยนี่ครับโอ้ยอย่าดิ้นอย่าดิ้นลูกอย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น นี่ครับตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับนี่ สองสามขีดครับนี่นี่ครับ เราจะปล่อยมันไปนะครับให้มันเลี้ยงลูกมันนะครับเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตปล่อยนะครับเนาะ เราจะปล่อยมันไปนะครับนี่ลูกมันอยู่นี่ครับ ลูกมันยังรอแม่อยู่ครับนี่นี่ครับ เพื่อนๆเห็นไหมนี่ครับ เราจะปล่อยมันไปนะครับนี่นี่ ไปลาไปไปเลี้ยงลูกเด้อไปนี่ นี่ครับผม อืม ไปเลี้ยงลูกให้ใหญ่โตได้ลูกเลยนี่ นี่ครับผม เอาไป ไปแล้วครับ อืม ไปแล้วพี่น้องคุณ คุณแม่พอแม่ไปลูกมันก็ไปครับผมพี่น้องมา คุณครับ โอ้ฮะไปไปเลี้ยงลูกไปลูกไป เลี้ยงลูกให้ใหญ่เด้อเดี๋ยวสิมาใส่ไม้ดอก <laughs> เอาไปครับผมพี่น้องเอา ก็ต้องปล่อยมันไปนะครับมันเลี้ยงลูกหน่อยอยู่ครับเนาะ เอาไปครับผมพี่น้อง ปล่อยปลาเขากับมาพี่ครับผมพี่น้อง พี่น้องเบิ้งอันนี้มันยังก็แหลกไอเลยเนี่ย นี่ครับเบ็ดผมเป็นจังซี่ พี่น้องเบิ้งพูดนะ เป็นจังซี่เนาะป่ะนี่พี่น้องเอ้ย เออ เบ็ดเท่าคือหมูตุพุบนี่ครับ มันยังกิน มึงอะ มีตัวอะไรไหม มีปลาติดปะ โอ้ยหลุดไปแล้วครับผมนี่ ต้องใช้ที่เป็นปลาไหลครับแบบนี้ กินบ่เลิก หลุดซ้ำว่าจะได้โชว์ปลาพี่น้องเบิ่งอีกนะวะ เบิ่งเขาปล่อยปลาลูกคอกไปนะครับเนาะฮะ ไปครับผมพี่น้อง เบิดละ ฮึบอืมสี่หลังนั่นหลังหลังหนึ่งบ่ถือครับโทโลอยู่ เอาไปเขาจะ เนี่ยไปสรุปผลงานอยู่บ้านครับผมฮ้อนแดดเนี่ย เที่ยงเที่ยงแดดเที่ยงนะครับเด้อ ครับผมพี่น้องสรุปผลงานกันนะครับเด้อนี่สองตัวครับผมนี่ งามๆอยู่กับได้แก้วหนึงเหรอวะนะครับ ก็หาอยู่ให้กินซาบันเฮาครับผมตัวหนึงปล่อยไปนะครับเพราะว่าเลี้ยงลูกอยู่เนาะลูกยังน้อยๆครับผมเนี่ย ก็ติดนกตัวหนึงก็ปล่อยไปแล้วลืมถ่ายคลิปนกไม่พี่น้องเบิ่งโอ้ เอา เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ไอ้ไม้ลพบุรีคนล่าหนูลากันครับผมสวัสดีครับ เดี๋ยวสิไป เออลืมบอกไปเมื่อนี้ว่าสิไป ใส่เบ็ดปลาคอใหญ่กับพันวัดนะครับเดี๋ยวหาเงียปูกันแป๊บนึงครับ เอาเดี๋ยวเจอกันครับ